มาดูสาวนุ่นออกกำลังกายนะคะ อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะทุกคนเราขี่รถมอเตอร์ไซค์นะคะเราเป็นอ่าโฟร์แมนนะคะเราเป็นโฟร์แมน สโลว์ไรเธอเยอะมากนะคะ โอ้บรรยากาศสวยมาก มีดังน้อย <laughs> ติมนั่งอยู่นิ่งๆ ผู้สาวค่ะผู้สาวผู้สาวขาเลาะนะคะ วิ่งนะคะวิ่งรอบหมู่บ้านออกกำลังกายยามเย็นนะคะทุกคนแล้วก็ตอนเช้าก็จะตื่นตั้งแต่ตีห้ามาวิ่งอีกนะคะ <laughs> ดูนะคะดูผู้สาวนะคะ สาวของเราคิดฮึบใจสู้นะคะอยากหุ่นไซส์ S เหมือนเดิมนะคะทุกคน ตอนนี้อ่าล่าสุดคนมองทั้งหมู่บ้านแล้วนะคะทุกคน อ่าอีกคนหนึ่งมีอีกคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ถ่ายคลิปนะคะ มานะคะมาดูอ่า บ้านรักอ่าออกกำลังกายกันนะคะทุกคนรักสุขภาพนะคะ
เจ็บ
สาวโบใส่ลูกอันนี้กี่โลอันนี้กี่โลหนึ่งโลใช่ไหม
เนี่ย อันนี้สามกิโล
อ๋อสามกิโล โอ้คนรูปสามกิโลค่ะอันนี้สั่งมาหกร้อยใช่ไหม
โอ้โอ้เจ็บเออเจ็บ
รู้สึกไม่คุ้มนะคะรู้สึกไม่คุ้ม อ่าแผนกโยคะของเรานะคะ
โทรศัพท์ของใครนะวะ
แผนกโยคะของเรานะคะสาวนุ่นหลังจากวิ่งเสร็จนะคะก็มาออกกำลังกายทำท่าโยคะกันนะคะ
เจ็บเนี่ย เนี่ย
มีลำโพงพร้อมนะคะไหนไหน
เจ็บตรงเนี้ย เนี่ยมันแดงเห็นไหมเจ็บ
<laughs> อันนี้สาวหนูนานะคะพี่หนูนาชาแนลนะคะ ผอมแล้วก็อยากผอมนะคะคนนี้ ส่วนคนนี้อยากผอมก็อยากอยากกินก็อยาก
มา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 ถอยไปเออ
อันนี้ได้ลองเกิบใหม่นะคะเกิบใหม่นะคะ จะออกกำลังแต่ออกกำลังกายแต่ละทีนี้มีแต่เกิบใหม่นะคะทุกคน
เปิดบลูทูธไหม
ส่วนเราก็อีเตะนะคะอีเตะอ่าล่าสุดเจนิกเพิ่งซื้อมา
ไม่เปิดบลูทูธตรงนั้นไม่ได้เปิดบลูทูธตรงนี้เปิดบลูทูธ
เอาไปไปไปเดี๋ยวลูกข่อยเด้อ <laughs> สลบเลยเด้อสามโล
ตัวบีอ่ะ ตัวบีขึ้นก่อน นั่นแหละเออบีเนี่ยบีข้างล่างเนี่ย
จ้า
เริ่มต่อ เออ
ขาตั้งกล้องพร้อมนะคะทุกคนงานนี้นะคะ สองพี่น้องเขาจะทำอะไรกันนะคะ เหลืออีกตัวหนึ่งนะคะ <laughs> ไปเช็ดกระจกอยู่นะคะนุ่นเห็นไหม มองไม่เห็นอ่ะมันมืด เอาเจ๊ทำอ่ะเจ๊ มาดูเจ๊ของเรานะคะ ห่างกันหน่อยวะ
คืออะไรวะ
อ่ะสุดท้ายของเซตนี้ค่ะ Cross Over Toe Touch นะคะ
เตะเตะขายถึง
เดี๋ยว
อะไร
ยี่สิบวินาทีแล้ว ต้องค่ะออกเยอะหน่อยค่ะ ใช้มือแตะ เท้าของฝั่งตรงข้ามนะคะ
อ๋อ
อย่าย่อเข่าอ่ะเจ๊
หัวหัวกูก็จะไม่ได้กินยามันเนี่ย
ให้แล้ว
ให้ยัง
ให้แล้ว
เกิดไปแล้วหาแม่มาในถุงแล้วนะแม่จะแม่ถุง
อุปกรณ์เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้วนะเริ่มขึ้นใจแล้ว
ว่าหนูจะพอ
บอกผัวยัง
เดี๋ยวเราจะพัก ยี่สิบ วิเตรียมน้ำไว้จิบด้วยก็ดีนะคะ
อ้าวพักเลย มันได้เห็นหนังจ่อยพักเลย
เซตที่สองเราจะออกกำลังกาย สี่สิบ วิ พัก สิบ วินะคะ
เด็กน้อยนะเด็กน้อยของเรานะ
สำหรับมือใหม่เราเน้นไปให้สามสิบวิพักยี่สิบ
นั่งเกาะจักรยานที่เขาฟางนะคะ
วิ ถ้าไหวให้เพิ่มก็ได้แต่ถ้าไม่สุดเป็นทีไปค่ะ
เหมือนจะง่วงแล้วอ่ะเด็กน้อยอ่ะ ง่วงแล้วยังจะง่วงยังคะ
ท่าแรกเป็น side lunge toe touch นะคะ กางขาออกเยอะหน่อยนะคะ โน้มน้ำหนักลงไปด้านหลังสลับซ้ายขวาไปเลย
ไม่มีใครทำได้ตลกเลยโบอ่ะ
พ่อขี่รถมาจอดนี่แล้วพ่อไปไหนวะ พ่อก็อยู่พ่อครัวไง
เดี๋ยวโดนกันเนอะ
ก็อยู่ตรงนั้น ไหนเจ๊ ก็โอไอติมอยู่
ดูนะคะสามสาวเขาทำอะไรกันนะคะ
รถวิ่ง
เรียนท่าแล้วเฮ้ยเรียนท่าแล้ว
นี่ขานี่มันทำ
ต่อไปเราจะเตะถีบไปด้านข้างนะคะ สลับซ้ายขวาไปเลยนะ
ไม่จริงนะ
ทำยังไงวะ เองต้องใส่กางเกงขายาวเหมือนเยโบให้มันซับเหงื่อ ขาดเป่าเด้อบอก
สี่สิบห้าวิ ม้วนนานแล้ววะ นะ สอง สิบห้าเก้าพอแม่ เจ็ด
คอยดูตอนกลางคืนมันจะรวมเด้อ
ลำบากพูดโดนหลานลำบากพูด
ต่อด้วย step back นะคะ หลังตรงก้าวขาออกไปด้านหลังช้าเร็วตามที่ร่างกายได้เลย
ไอ้จิม ไอ้จิมจำด้วยเหรอไอ้จิมจำด้วยเหรอ
เพิ่มความท้าทายได้ตามชอบ
ไอ้จิมอยากทำด้วยเหรอเออ อ่ะทำเร็วทำมันพี่หนูนาแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะ
ยังไงวะ
เอ้ยทำไม
สอง เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด สองสามไงวะ
ดูดูดูเด็กน้อยของเรานะคะ มุงหน้ามุงตามาก วันนี้ทำแค่วันนี้วันเดียว
ต่อด้วยการ lunge and lunge นะคะ
เท่านั้น
เราจะทำด้านซ้ายก่อนนะ
ร้านได้หรอ
lunge ลงไปลดน้ำหนักลงด้านหลังนะคะ
ลานเด้อ
จังหวะขึ้นมาปรับใหม่นิดนึงค่ะ ขาตรงๆนะ เราจะ work ขาทั้งหมดเลยค่ะ ด้านในด้านนอกลดขาเหยียดลดต้นขา
โอ้อันนี้แหละเจ็บ อันเนี้ยเจ็บ <laughs> จ้า